ในวันที่ฉันจะต้องมีความสุขที่สุดในชีวิตอะแต่ฉัน รับรู้ว่าฉันกำลังเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่หนึ่ง แฟนเอามือมาจับ แฟนจับมืออ้อมแล้วแฟนพูดว่า เฮ้ยเดี๋ยวก็หายเรายิ้มให้กันในวันนั้นนะคะ
ปุ๋ยมาช็อกตรงที่ว่าหมอบอกว่าก้อนนี้สี่เซนไม่สามารถผ่าตัดได้ ซึ่งตอนนั้นพอปุ๋ยทราบว่าจะให้เคโมสามเข็ม แล้วก็ให้สูตรที่เป็นผมร่วงค่ะ ตอนนั้นร้องไห้ <laughs> มากมากกว่าตอนตอนที่รู้ว่าเป็นอีก
เมื่อก่อนไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ HPV เลยค่ะ พอตัวเองมาเป็นโรคมะเร็งปุ๊บก็เริ่มจะมีการที่จะศึกษาว่า เชื้อ HPV คืออะไรค่ะ เชื้อ HPV เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ เราต้องผ่านตรงนั้นมาให้ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีคนข้างหลังที่รออยู่อะค่ะ
เป็นเด็กต่างจังหวัดอะค่ะ แล้วก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักธุรกิจ เพราะว่าที่บ้านเราไม่ใช่คนมีตังค์ เราก็เลยมาทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็คิดว่าจะเติบโตในด้านนี้ด้วย ตอนนี้มันกำลังดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีวันนึงอะค่ะ ปุ๋ยได้เข้าห้องน้ำ คิดว่าเป็นประจำเดือนปกติ มันรู้สึกเหมือนมีอะไรจะหลุดอะค่ะ แล้วเราก็ตกใจมาก เพราะว่าก้อนมันค่อนข้างใหญ่ ก็เลยคิดว่าตัวเองอะ เฮ้ย แท้งเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราคบกันหลินจะพูดตลอดว่าหลินอยากมีลูก
ก่อนที่จะแต่งงานก็พากันไปวางแผนการมีบุตร
แล้วเรารู้ผลตอนเจ็ดวันเจ็ดวันเรารู้ผล อีกสี่วันเรากำลังจะแต่งงาน อ้อมจำได้ว่าคำถามแรกที่อ้อมถามหมอคือหนูจะตายไหมหนูกลัวตาย หนูกลัวไม่ได้อยู่กับเขา หนูกลัวไม่ได้อยู่กับครอบครัวคือครอบครัวหนูคือครอบครัวที่ดีมากพี่ เพื่อนหนูดีมากครอบครัวหนูคือแบบ พ่อแม่ทุกอย่างมันสมบูรณ์มากยิ่งมีเขาเข้ามามันคือการเติมเต็มอะหนูกลัวหนูตายหนูกลัวหนู หลุดออกจากความสุขที่หนูมี
สิ่งที่หมอพูดมาคือหูอื้อหมดเลย
ในวันแต่งงานน่ะหนูนับได้เลยว่าหนูยิ้มกี่ครั้งอะ หนูร้องไห้เยอะเยอะมากค่ะ หนูรู้สึกว่าวันนั้นมันไม่ใช่ความสุขอะ หนูรู้สึกว่าวันนั้นมันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาซึ่งเอาเขาเข้ามาลำบากกับเราอะ
บีก็มีแผนที่จะวางแผนสร้างบ้านนะคะ แล้วก็หลังจากสร้างบ้านก็จะแต่งงานด้วยค่ะ มันมีเรื่องที่ต้องสะดุดค่ะ เพราะว่าปลายปี หกสาม บีได้ตรวจพบมะเร็งค่ะ มาถึงหน้าโรงพยาบาลก็มานั่งร้องไห้เลยค่ะ นั่งร้องไห้อยู่หน้าโรงพยาบาลเลย
สิ่งที่ปุ๋ยเป็นนะคะ มันเกิดจากเชื้อ HPV ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกๆวัยสามารถเป็นได้ ปุ๋ยมาช็อกตรงที่ว่าหมอบอกว่าก้อนนี้สี่เซนไม่สามารถผ่าตัดได้ ซึ่งตอนนั้นพอปุ๋ยทราบว่าจะให้เคโมสามเข็ม แล้วก็ให้สูตรที่เป็นผมร่วงค่ะ ตอนนั้นร้องไห้ <laughs> มากมากกว่าตอนตอนที่รู้ว่าเป็นอีก กำลังใจของปุ๋ยหลักๆเลยคือลูกค่ะ ลูกแล้วก็ได้ครอบครัวดี อยากจะอยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด อยู่กับคนที่เรารักให้มากที่สุด ปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆ เออจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนที่เราคิดว่าทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบ เราต้องสวย เราต้องเป๊ะ มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะ
หมอบอกว่าโชคดีมากที่คุณเป็นระยะที่ หนึ่ง บี ระยะที่ หนึ่ง บี ก็คือการรักษาคือไม่ต้องฉายแสงค่ะ เราผ่าตัดอย่างเดียว
ให้ความมั่นใจเขาว่ามันเป็นการแพทย์สมัยนี้แล้วมันหายอยู่แล้ว ยังไงก็หายครับ
คำพูดหนึ่งที่อยู่ในหูอ้อมตลอดเวลาเลย ที่ทำให้เราสู้ถึงทุกวันนี้คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะ หลินจะไม่ไปไหน นี่แหละ คือไม่รู้จะพูดยังไงคะ คือนี่คือสิ่งที่ทำให้อ้อมผ่านจุดนั้นมาได้ แล้วกลายเป็นเราที่เข้มแข็งกว่าเดิมอะค่ะ จนถึงวันนี้ค่ะ
คุณหมอวางแผนผ่าตัดค่ะ ผ่าตัดมดลูกออก แล้วก็มีเลาะต่อมน้ำเหลืองออกไปด้วยค่ะ ช่วงนั้นก็ต้องหยุดทำงานค่ะ แล้วก็ต้องนำเงินเงินเก็บอะค่ะ ออกมาใช้จนเกือบหมดเลยค่ะ ตอนนั้นก็หากิจกรรมอะไรทำเพื่อแบบไม่ให้ตัวเองกังวลหรือคิดมากค่ะ เราต้องผ่านตรงนั้นมาให้ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีคนข้างหลังที่รออยู่อะค่ะ เขาจะให้กำลังใจแบบว่าคนที่เป็นระยะสี่เขายังหายได้เลย เราเพิ่งเป็นระยะที่หนึ่งทำไมจะไม่หาย
ปุ๋ยก็อยากให้ทุกคนนะคะไปฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าปุ๋ยก็เพิ่งแบบเออรู้ว่าเฮ้ยมันมีตัววัคซีนเนี่ยที่มันป้องกันได้ ครั้งนี้เรารักษาแล้วไม่ไม่มีเชื้อแล้วเนี่ยปุ๋ยจะไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการกลับมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือคนมีอายุหรือวัยทำงาน เริ่มฉีดวันนี้เพราะว่าในการสร้างตัวมันใช้เวลาค่อนข้างนานมาก ไม่อยากให้มันถูกตัดจบกับโรค HPV ตัวนี้ค่ะอย่างน้องแท็ปเปอร์ค่ะปุ๋ยก็ว่าจะพาเขาไปฉีดเหมือนกัน เขาก็เป็นลูกชายคนเดียวของเราเนาะพอครบเก้าขวบก็จะพาไปฉีดเลย เพราะไม่รู้ว่าต่อไปถ้าเกิดเขามีวัยของเขาที่กำลังทำอะไรแบบสุดๆในชีวิตเขาอะนะคะ แล้วอยู่ๆในวัยรุ่นของเขาอะต้องมาจบในเรื่องเนี้ยปุ๋ยสงสารเขาอะ
ช่วงแรกเราคิดว่าตัวเองแข็งแรงไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นได้ค่ะแต่ในวันนี้มันเกิดกับบีแล้วค่ะซึ่งเมื่อก่อนบีไม่เคยทราบเลยค่ะว่ามีวัคซีนที่สามารถป้องกันเชื้อ HPV ได้ค่ะบีก็เลยอยากให้ทุกคนไปฉีดป้องกันไว้ค่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้ค่ะบีก็อยากจะฉีดเหมือนกันค่ะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องแพงสำหรับการฉีดนะคะแต่บีคิดว่ามันได้ตลอดชีวิตค่ะ เงินที่เราเสียไปกับวัคซีนนะคะมันคุ้มค่ากว่าการที่เราเสียเงินไปกับการรักษาโรคมะเร็งค่ะ
โรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นโรคที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีผู้หญิงที่ติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกหนึ่งคนค่ะ อยากจะบอกว่าวัคซีนเนี่ยสำหรับคุณอาจจะมองว่าราคามันสูง เข็มหนึ่งหลักพัน แต่ถ้าคุณเป็นมันนอกจากจะเสียเงินที่รับรองว่ายังไงก็ถึงแสนเนี่ย มันยังเสียคุณภาพชีวิตนะคะ
และในส่วนของผู้ชายก็สามารถรับวัคซีนได้เช่นกันนะครับ ฉีดเพื่อป้องกันมะเร็งช่องปากและลำคอ แล้วก็มะเร็งทวารหนักเพื่อป้องกันการแพร่ไปสู่คู่นอนครับ
และนอกจากวัคซีน HPV แล้วนะคะ อย่าลืมไปตรวจคัดกรองเป็นประจำกันด้วยนะคะ คนที่ได้ยินคลิปนี้คือคนที่โชคดีมากนะคะ ที่รู้ว่าเรามีวัคซีน HPV แล้ว อย่ารอ อย่ารอที่จะแบบ เดี๋ยวค่อยไปตรวจ เดี๋ยวค่อยไปฉีด ไปเลยค่ะ ไปเลย